จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่มีความรุนแรงและแพร่ระบาดเป็นวงกว้างมากขึ้น กรมธนารักษ์ในฐานะหน่วยงานในกำกับของกระทรวงการคลัง ได้มีนโยบายช่วยเหลือผู้เช่าที่ราชพัสดุที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์จึงได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนผู้เช่าที่ราชพัสดุ เพื่อมอบเครื่องใช้อุปโภคบริโภค อย่างหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ ยาฟ้าทลายโจร ข้าวสาร อาหารกล่อง และน้ำดื่ม เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เรามีพื้นที่รับพัสดุนะครับให้ ประชาชนเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะอยู่หลายชุมชนนะครับให้ประชาชนเช่าที่อยู่อาศัย ซึ่งใน โควิดบ้านเราก็เกิดมาปีกว่าแล้วนะครับ สำหรับค่าเช่าในชุมชนต่างๆนะครับในปี 2564 เนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บค่าเช่าเลยช่วยเหลือประชาชน กรมธนารักษ์เนี่ย ได้ลงมาดูแลความเป็นอยู่ของ ผู้เช่านะครับ อันนี้ไม่ได้มีการร้องขอไว้ที่กรมนะอันนี้กรมมีนโยบายอยู่แล้วในการที่จะลงพื้นที่นะครับ ให้มาดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดก็ทราบมาว่า มี ตกงานนะครับแล้วก็ไม่มีงานทำต่างๆเนี่ยก็มีภาวะที่ลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ในช่วงโควิดนะครับ
โดยกรมธนารักษ์จะดำเนินการมอบเครื่องใช้อุปโภคบริโภคดังกล่าว ให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง ให้ครบทั้ง 5 ชุมชนจำนวน 1,310 ครัวเรือนดังนี้ ชุมชนสวนพลู 250 ครัวเรือน
ก็ลำบากนะคะ รอบนี้ลำบากกว่าครั้งที่แล้วมากนะคะ คนตกงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีผู้ป่วยโควิดเยอะ มากค่ะ123 คนแล้วค่ะ มี รักษาตัวอยู่ในชุมชนตอนนี้เหลือ 17 คนนะคะ รอเตียงรอโรงพยาบาลนะคะ อยากฝากขอบคุณนะคะ ท่านอธิบดีนะคะ ที่กรุณาไม่เก็บค่าเช่านะคะสำหรับคนที่เช่าที่กรมธนารักษ์ในปี 64 นะคะ แล้วก็กราบขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยประชาชน ในพื้นที่ของท่านนะคะ
ชุมชนเชื้อเพลิง 2 จำนวน 300 ครัวเรือน
คือเราก็คือเป็นผู้เช่าของท่านนะคะของกรมธนารักษ์แล้วก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีและกรมธนารักษ์ที่ไม่เคยทอดทิ้งชาวบ้านที่ กำลังเดือดร้อนในช่วงโควิดท่านก็ไม่เคยทิ้งนะคะปี 63 ท่านก็มาและปีนี้ท่านก็มาอีกนะคะกราบขอบพระคุณกรมธนารักษ์ที่เคยไม่ทิ้งชาวบ้านแล้วก็ห่วงใยชาวบ้านตลอดเราก็ไม่คิดว่าทางกรมธนารักษ์จะดูแลได้ถึงขนาดนี้ถ้าเราถูกต้องตามกฎหมายก็อยากให้ชาวบ้านที่บุกรุกอยู่แล้วก็มาขอเช่ากรมธนารักษ์เพื่อจะทำโครงการแบบพวกเรานี้ค่ะปี 64 ทั้งปีท่านก็ไม่ได้เก็บนะคะทางอธิบดีท่าน ก็ไม่ได้ให้เราเสียค่าเช่าตรงนี้ค่ะ
ชุมชนร่วมมิตรแรงศรัทธาจำนวน 260 ครัวเรือน
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ ที่มองเห็นว่าชุมชนเรา ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ด้านหลัง ที่ท่านได้มอบถุง ของอุปกรณ์พวกนี้มาบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ซึ่งแต่ละหลังคาเรือนทำมาหากินค่อนข้างจะวันต่อวัน เพราะไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งเท่าที่ควรนัก ที่ท่านได้มอบให้วันนี้ก็จะได้ดำเนินงานต่อไป ซึ่งจะดูแลว่าเราจะว่าเอาของ บริจาคนี้ ให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ถูกกักบริเวณที่ติดโควิดอันดับแรกนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องดูแลกันไป ซึ่งเราไม่สามารถให้เขามาออกมาซื้อของเองได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นหน่วย ของคณะกรรมการตรงนี้ก็ต้องหาของไปให้เขา เพื่อ ยับยั้งไม่ให้เขาออกมาข้างนอก จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยเขาได้ประมาณนี้ครับ
ชุมชนร้อยกรองจำนวน 250 ครัวเรือน
เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่เป็นบ้านมั่นคง ทีนี้พอมาเป็นบ้านมั่นคง แล้วก็เช่าที่กรมธนารักษ์ อยู่มาเช่ากรมที่ธนารักษ์ประมาณพ.ศ. 60 แต่ทำโครงการบ้านมั่นคงตั้งแต่พ.ศ. 48 จนถึงปัจจุบันนี้ ค่ะ ตอนนี้ มีเรื่องโควิด เข้ามาก็ มีคนติดเชื้อ แล้วก็มีคนเสียชีวิต ก็ช่วยกันดูแลค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆ ก็มาช่วยเหลือนิดหน่อย วันนี้ก็ มีกรมธนารักษ์มาดูแลนะคะ มีข้าวสารอาหารแห้งมาให้ มีข้าวกล่องมาให้ แล้วก็ ดีใจที่สุดก็คือว่ากรมธนารักษ์หยุดจ่ายค่าเช่า1 ปี ปีของ 64 ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่กรมธนารักษ์ใส่ใจดูแลชาวบ้านที่อยู่ริมคลองที่ยังไม่ลืมชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไม่ลืมกรมธนารักษ์ค่ะ
และชุมชนรุ่นใหม่พัฒนาจำนวน 250 ครัวเรือน
ก็เดิมทีมันเป็นชุมชนแออัดนะครับ ก็จะมีโครงการที่ชาวบ้านรวมตัวกัน จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ที่อยู่อาศัยขึ้นมา เพื่อ มาพัฒนาที่จะอยู่อาศัยให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็เลยการเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์นะครับ ก็จำนวนครัวเรือนก็ประมาณ 230 ครัวเรือน ตอนนั้นก็ไปเสนอยื่นกับกรมธนารักษ์โดยเช่าที่ดินจากกรมธนารักษ์ก็ในตารางวาละ บาท50นะครับ ในนามของชุมชนคณะกรรมการชุมชนรุ่นใหม่พัฒนานะครับ และคณะกรรมการทุกท่านก็ขอขอบคุณทางกรมธนารักษ์นะครับ ที่ได้มอบ ข้าวสารอาหารแห้งให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนรุ่นใหม่พัฒนาครับ
การปันน้ำใจมอบเครื่องใช้อุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นอื่นๆในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแสดงน้ำใจของคนในสังคมแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด คือความสุขที่ผู้ให้และผู้รับได้มีต่อกัน และเป็นสิ่งที่ช่วยให้สามารถดำรงชีพต่อไปในสถานการณ์เช่นนี้ได้ กรมธนารักษ์มุ่งมั่นจะยังคงยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย